มาออกแล้ว ขณะนี้ออตโต้เป็นตัวนำ หนุ่มชาวเขื่อนเป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็นไทยล้ำเลิศบางกอกรอดอยู่สุข และขวัญใจไทยแท้ ที่โค้งป้ายสามขณะนี้ออตโต้เป็นตัวนำไทยล้ำเลิศเป็นตัวที่สองหนุ่มชาวเขื่อนที่สามถัดไปเป็นบางกอกพรหมชัยวงศ์รอดอยู่สุข ที่โค้งป้ายที่บอกทางตรงขณะนี้ ไทยล้ำเลิศยังเป็นตัวนำออตโต้เป็นตัวที่สอง หนุ่มชาวเขื่อนที่สาม ถัดไปเป็นบางกอกขณะนี้ไทยล้ำเลิศยังเป็นตัวขณะนี้บางกอกผ่านนอกเข้ามาเป็นตัวนำไทยขวัญใจไทยแท้เป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่เจ็ด บางกอกหมายเลขห้าชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเก้าจุดศูนย์เก้าวินาทีขวัญใจไทยแท้หมายเลขหนึ่งชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเก้าจุดสี่ศูนย์วินาที พรหมชัยวงศ์หมายเลขสามชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเก้าจุดแปดศูนย์วินาที